โอ้แม่ เอมมี่มรกตอวดเต้าสุดบึ้ม แซ่บซี้ดต้องร้องขอชีวิต แฟนคลับแห่ซูมสนั่นไอจี ไม่เคยเบาเลยจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงและพิธีกรเอมมี่มรกต ถึงแม้จะมีลูกแล้ว แต่ความแซ่บก็ทำให้หลายคนลืมไปเลยนะคะว่าเจ้าตัวมีลูก เพราะทั้งใบหน้าและหุ่นยังคงเป๊ะปังเหมือนหยุดไว้ที่ ยี่สิบ ปลายๆเลยทีเดียวจ้ะ ล่าสุดทำเอาไอจีเดือดร้อนและอุลุกเป็นไฟหนักมากมากเมื่อสาวเอมมี่ฟาดลุคสุดเซ็กซี่อวดเต้าล้นทะลักโชว์ความเผ็ดหน้าท้องบาลับ เห็นซิกแพคเป็นลูกเบาๆ หุ่นสับไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ อกเอวสะโพกมาเต็ม จัดว่าเด็ดชนิดพริกยังต้องอายกันเลยทีเดียวจ้า เรียกว่าพอโพสต์รูปนี้ลงไปในไอจีงานนี้ทำเอาชาวเน็ตที่เข้ามาส่องต่างกระหน่ำยอดไลค์ให้รัวๆ จนพุ่งกระฉูดเลย แหม่แหม่แหม่เรียกว่าถึงแม้จะมีลูกแล้ว แต่ความแซ่บของเธอก็คือ number one ในวงการบันเทิงเลยจ้า